สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมมีรถที่จะนำมาแนะนำนะครับเป็นรุ่นที่จัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ XLS นะครับสำหรับคันนี้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 889,000 บาทตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยส่วนลดสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับเหลือราคารถเพียง 789,000 บาทเดี๋ยวไปชมกันครับว่าตัวรถมีความน่าสนใจแค่ไหน ครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ XLS นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับและจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สำหรับด้านหน้านะครับก็จะมีกระจังหน้าเป็นเส้นคู่นะครับขนาดใหญ่พร้อมกับดวงไฟคู่หน้าที่มาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติมี Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C ด้วย ด้านล่างนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าพร้อมเส้นคาดโครเมียมให้ความหรูหราในการใช้งานนะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในยามค่ำคืนด้วย มีห่วงลากจูง1จุดนะครับตรงบริเวณด้านหน้าของตัวรถ ด้านข้างตัวรถมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด3นิ้วนะครับ สีดำด้านป้องกันริ้วรอยจากการใช้งานได้ดีนะครับรับกับตัวล้อแม็กขอบ17นะครับคันนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอย17นิ้วลาย6ก้านคู่ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับมาพร้อมหมด ด้านข้างตัวรถก็จะมาพร้อมกับบันไดข้างนะครับสำหรับรุ่นกระบะ4ประตูยกสูงของทาง Ford ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาพร้อมนะครับมาพร้อมกับระบบ ไฟฟ้าด้วย มือจับสีเดียวกับตัวรถ ด้านท้ายกระบะนะครับก็จะมีขอบท้ายกระบะเป็นสีดำให้นะครับ แล้วก็มีจุดไว้สำหรับ รองรับการต่อพวกโรบาเหล็กพร้อมนะครับ มีบันไดเหยียบขึ้นหยิบสัมภาระจากท้ายรถด้วยทั้งสองฝั่งนะครับ ก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับเผื่อเราหยิบสัมภาระนะครับจากท้ายรถก็ไม่ต้องเดินมาถึงท้ายรถหยิบจากด้านข้างได้เลยนะครับ ฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับมีตัวอักษรคำว่า Ranger ด้านล่างนะครับ ทำให้ตัวฝาท้ายเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นที่โลโก้มีซ่อนกล้องนะครับช่วยถอยจอด มีไฟเบรกดวงที่3ครบนะครับกันชนท้ายจากโรงงานมีมาพร้อมหมดสีเดียวกับตัวรถ ท้ายกระบะก็ค่อนข้างกว้างและลึกนะครับ สังเกตจากตัวซุ้มล้อนะครับ ขนาดเล็กทำให้พื้นที่ในการวางสัมภาระมีมากขึ้นนะครับ มองจากมุมนี้ก็จะมองเห็นว่ากระบะของฟอร์ดจะค่อนข้างลึกเลยทีเดียว ท้ายกระบะมีระบุคำว่า XLS ชัดเจน เสาอากาศเป็นแบบ 2 in 1 นะครับ เป็นแบบ shark fin แบบตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือแล้วก็เราให้เสาเกลียวมาเราก็หมุนใส่ลงไปเพิ่ม สไตล์การเป็นสปอร์ตได้อีกที เดี๋ยวไปดูภายในรถกันครับ สำหรับภายในของรุ่นนี้นะครับ ก็จะได้เบาะผ้าแล้วนะครับ เป็นเบาะผ้าเนื้อพรีเมียมนะครับ ไม่เก็บฝุ่น แล้วก็เป็นทรงแบบ bucket seat อบกระชับนะครับ ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต ที่คอนโซลเดินสีเงินให้กับคุณลูกค้านะครับ ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตด้วย แล้วก็ทำให้ห้องโดยสารดูมีมิติมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้ามีปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าหน้าจอเรือนไมล์ที่พวงมาลัยได้เช่นเดียวกันนะครับ ปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลได้ ที่จอเรือนไมล์เป็นแบบจอสีขนาด 8 นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทย ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ มีปรับระดับไฟสูงต่ำของไฟด้านหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าเรารถทรงสูงนะครับ เราก็หมุนให้ไฟก้มองศาต่ำลงมาก็ได้นะครับ ไฟเราจะไม่เข้าห้องโดยสารของรถคันด้านหน้า จอกลางนะครับ ขนาด 10.1 นิ้วนะครับทัชสกรีนเมนูภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับ เป็น Air Auto แล้ว ด้านล่างมีจุดชาร์จไฟให้ทั้ง USB และ USB-C มีระบบป้องกันการลื่นไถลมาพร้อมนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ถึง 4 โหมด เกียร์ออโต้นะครับ 6 สปีด แล้วก็มีchange เกียร์นะครับ บวกลบนี้ตำแหน่งที่หัวเกียร์ ลากรอบแบบเกียร์ manual ได้เลยนะครับ ที่แผงประตูนะครับ ก็มีกระจกไฟฟ้า 4 ชิ้นนะครับ มี central lock ครบครันนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนเป็นแบบ soft case ด้วย นุ่มนวลนะครับ เท้าแขนได้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่นั่งตอน 2 กันครับ ครับสำหรับที่นั่งตอน 2 ก็ กว้างขวางนะครับ สูงโปร่งไม่อึดอัดนะครับ ด้านล่างที่วางของออกแบบเป็นดีไซน์เก็บของให้นะครับ แล้วก็มีจุดชาร์จไฟให้ 1 จุดนะครับตัวเบาะเนี่ยเราสามารถพับเบาะขึ้นมาได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกล่องเก็บของหรือว่าซ่อนของนะครับ เดี๋ยวผมพับให้ ดูนะครับ ใต้เบาะนะครับ ก็จะเป็นกล่องเก็บของซ่อนของ แล้วก็มี ตัวบล็อกถอดน็อตล้อให้มาครบนะครับ แม่แรงอยู่ด้านหลังตัวเบาะ ฝั่งนี้นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้ที่จัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือคันสุดท้ายด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASAT 099-626-5262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มคุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้า ผมจะมีรุ่นไหนที่นำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ